ครับผมแต่ว่ากล้องนี้จะตั้งไว้ที่เดิมนะครับจะเห็นได้ว่ากล้องนี่มันครอบเข้ามานะครับผม ระยะเริ่มต้นนะครับนี่ยังไม่ได้ซูมนะครับนี่ Canon ef-s 55 250 นะครับผม ISSCM ไม่ใช่ ก็ระยะ 55 นะครับจิบกาแฟ ร้อนๆเพิ่นว่าระยะ 70 นะครับ ทำส่งมือถือได้ขนาดนั้นระยะ100มันจับไม่น่าเลยนะครับผม135นะครับผม ท่านบอกว่าจากดังให้มันเหมือน ทิศสมปองนะครับ ท่านหัวก็โกนอารมณ์ได้ไงเพิ่นว่าได้นี่ สุดกระบอกครับ250ครับผม นี่นะครับ สุดกระบอกแล้วนะฮะกินกาแฟ แบบชิวนะครับกินกาแฟ ฮัลโหลขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่กับผมนะครับ Pz TV Channel YouTube เต็มด้วยกับบันเทิงนะครับผมวันนี้เรามีสิ่งของที่จะมารีวิวนะครับเป็นสิ่งของที่สามารถมาใช้กับกล้องได้นะครับผม นั่นก็จะเป็นเลนส์นะครับผมที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับของก็เพิ่งมาเมื่อวานนี้เองนะครับผมสั่งจากทางออนไลน์นะครับผมช่องทางก็คือ Facebook นะครับผม ก็เป็นเลนส์ที่อยู่ตรงหน้าผมณตอนนี้นะครับผมนี่ ดูครับ โฟกัสบัวะนี่มันเป็นเลนส์เทเลซูมนะครับราคาย่อมเยามากเลยนะครับผม ก็เลนส์ตัวนี้ก็จะอายุประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับผมประมาณปี 2019 ทุย2009 หรือ 2010 นี่แหละครับผมระยะ 55 ต่อ 250 นี่มี IS ระบบการสั่นนะครับ Stabilizer นะครับผมแล้วก็ AF นะครับผม AF ก็ MF นะครับ Auto Focus แล้วก็ Manual Focus นะครับผมตัวเลนส์ก็จะเป็นขนาดนี้นะครับน้ำหนักก็หนักอยู่นิดหนึ่งแต่มันไม่ได้ลองชั่งดูเลยครับว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับผม เลนส์รายละเอียดของเลนส์นะครับผมCanon Zoom เลนส์ EFS 55 ต่อ 250 มม นะครับอย่าตีแรงเลยมันจะแตกนะครับระวังกล่องแตกเด้อเพิ่นว่าจังซั่นนะ F14 อะไรไม่รู้ผมไม่รู้นะครับผมโง่แล้วครับผมไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเลนส์เลยนะครับผม ไม่เข้าใจความหมายของมันนะครับเอาง่ายๆเลยครับผมโง่นะครับผมไม่รู้ว่าอายุเลนส์มาประมาณเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าขอแค่ว่าการใช้งานมันโอเคก็ดีครับพอเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมสั่งมาจากร้านอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผม ร้านนี้แหละมาดูเลนส์กันต่อครับ ดูใกล้ๆเลยฮะ นี่ โอ้โห มันก็จะ น้ำหนักก็ หนักจึกคึกแต่ภาษาอีสานจึกคึกจึกคึกมันย่นย่นถ่วงๆนะครับผม นี่แต่ ตำหนินะครับผมตำหนิก็มีตรงนี้นะครับผม นี่ตรงนี้มันจะมีแบบฝาหน้าเลนส์มันจะมาปิดไม่ได้นะครับผมตรงนี้ขอบมันจะหักนะครับผมเหลือแค่ตรงนี้เองเนี่ย มันจะแบบยังไงล่ะมันจะปิดฝาไม่ได้นะครับฝาเป็นแบบนี้นี่ อันนี้ของเลนส์ที่ใส่อยู่นะครับ18-55นะครับเนี่ยของเลนส์คิดนะครับผม นี่ฝามันต้องใส่ฝาตัวนี้ได้มันใส่ไม่ได้เห็นไหม นี่ตำหนิคือไม่เป็นไรนะครับตามจริงราคามันจะตกอยู่ประมาณ 3,500 นะครับเจ้าของร้านบอกว่าอย่างนี้แต่มันตำหนิตรงนี้เลยแบบก็เลยขายถูกอะไรประมาณนี้นะครับผมกลัวลูกค้าไม่ซื้อมันราคามันตกเพราะอันนี้นี่แหละ มันข้อเสียคือเอายางมารัดเอานะครับหนีบ้านนอกมากชิบหายเลยครับผมเอายางฮัดเอาว่าซั่นแทนที่จะมีแบบฝาปิดแบบมืออาชีพ แบบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บแบบกิ๊บกิ๊บกิ๊บอันนี้เอายางฮัดกระแตบดีแตบหลุดเว้ยมันนอกอย่าไปสนใจนะครับผมขอแค่แบบใช้งานได้ดีก็พอนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับผม นี่เขาจะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับโฟกัสนะครับผม นี่มันจะเป็นแบบเวลามันโฟกัสมันจะมีเสียงดังนะครับมันเป็นมอเตอร์ usm ถ้าผมพูดไม่ผิดนะมันเป็น usm มันเป็นโฟกัสอาจจะช้ากว่าstm นิดๆหนึ่งครับจะมาลองทั้ง วิดีโอและภาพถ่ายนะครับผมไม่มีต้นแบบไม่มีตัวแบบที่จะมาถ่ายนะครับผม ไม่รู้จะไปหาไหนครับถ้าไม่มีงานเข้ามาอีกนะครับผมจะเอาเลนส์ตัวนี้ไปใส่นะครับผม ไปถอดใส่เลยกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ใส่เลนส์เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่ากล้องนี้จะตั้งไว้ที่เดิมนะครับจะเห็นได้ว่ากล้องนี่มันครอบเข้ามานะครับผม นี่อันนี้ระยะเริ่มต้นนะครับยังไม่ได้ซูมนะครับนี่มันเป็นระยะ55ถ้าผมซูมมันจะเป็นยังไงเอาลอง ระยะ70นะครับผม70มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมนั่งอยู่ที่เดิมนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีการทดลองที่ไปแบบยืนอยู่แล้วก็นับระยะก้าวนะครับผมเดี๋ยวจะลองเป็นยังไงครับผมระยะเริ่มต้นนะครับนี่ยังไม่ได้ซูมนะครับนี่ ครับผมระยะเริ่มต้น55มิลนะครับผมครับผมจะก้าวออกมาจากกล้องนะครับผม นะครับตอนนี้อยู่หน้ากล้องนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 14มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ เห็นเท่านี้นะครับ14ระยะเริ่มต้น55 มมนะครับผม นี่ยังไม่ได้ซูมอะไรนะครับนี่เป็นระยะเริ่มต้นเป็นเลนส์ของ EFS 55 250 มม ขอลัดไปที่100แล้วกันนะครับเพื่อจะได้แบบเร็วขึ้นนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะนาน อ่ะเริ่มนับแล้วครับ1จากหน้ากล้องเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 18 19 20 21 22 23 24 5 6 7 8 9 30นี่นะครับจะได้ประมาณนี้ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเดินกลับไปนะครับระยะ 200 เลยนะครับผมลัดไปเลย อาจจะเร็วๆลุกๆนะครับผม นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นะครับนี่ผมนี่คือ9 9นะครับผม9 9 9 9นะครับผม9แล้วก็คำว่า9แล้วก็เลข9นะครับ9 9 9นะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับระยะ200 มม.นะครับผมใน Canon EF-S นะครับผม55 250 is usm นะครับผมนี่ก็จะระยะประมาณนี้คือระยะ200นะครับเนี่ยที่ผมซูมตอนนี้นะครับผม ถอยออกไป10 11 12นี่ไม่เห็นแล้วนะครับ กลับไปครับเอาระยะสุดท้ายนะครับสุดกระบอกนะครับทีนี้อันนี้200 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 2 2กล้องมันเหินขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ระยะไงครับมันซูม นะครับจะได้ประมาณนี้ ระยะ250นะครับ12 9ได้ประมาณนี้ ระยะ55นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วเราไปเข้าร่มกันดีกว่านะครับผม แล้วก็จะไปลองภาพนิ่งด้วยนะครับไปกันเลย let's go ทีนี้เรามาทางด้านนี้กันบ้างนะครับผมจะแพนไปทางด้านหน้านะครับมันจะมีป่าอ้อยนะครับริมซ้ายมือแล้วก็มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะครับผมจะซูมเข้าไปตรงนั้นนะครับมันจะเป็นเนินป่ายางไกลๆนะครับผม เอาระยะ55นะครับเนี่ยที่เห็นต่อไปก็ ระยะ70 70นะครับผม70 100นะครับ100 135 200ถ้วน ระยะ200ถ้วนสุดกระบอก250ครับ นะครับจะเห็นป่ายางไกลๆโน่นนะฮะ นะครับ ซูมกลับมาที่ระยะเดิมนะครับผม55นี่ นะครับ ถ้า250ก็จะประมาณนี้นะครับไกลมากเลยทีเดียว เป็นกิโลนะครับผม ถ้าไม่มีวัตถุมาปิดบังพวกปิดบังระยะมองเห็นนะครับจากไกลๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปซูมหาตัวแบบนะครับตัวแบบอยู่ต้นไม้ด้านหลังผมครับนี่นะครับตัวแบบของเรานะครับผมก็ระยะ55นะครับจิบกาแฟ ร้อนๆเพิ่นว่า เอาระยะ70นะครับผมนี่ <laughs> ระยะ70นะครับ ทำส่งมือถือได้ขนาดนั้น100นะครับระยะ100มันจับไม่น่าเลยนะครับผม น่าจะบังได้แล้ว เอาลงเอาลงเอาลง นะครับทิศศึกใหม่นะครับ
ดันนะว่าแท่นดันดันมันดังขึ้น
นี่นะครับระยะ
ห่วงเนี่ย
135นะครับผม ท่านบอกว่าจากดังให้มันเหมือน ทิศสมปองนะครับ ท่านหัวก็โกนอารมณ์ได้ไงเพิ่นว่าได้นี่ นี่นะครับระยะ200นะครับ สุดกระบอกครับ250ครับผม นี่นะครับ สุดกระบอกแล้วนะฮะกินกาแฟ แบบชิวนะครับกินกาแฟ
กาแฟเด้อกาแฟเด้อ
ฮะ
กาแฟ
จบครับเมื่อกี้เมมเต็มแล้วครับเมื่อตอนที่ผมกำลังลองจับตัวแบบอยู่นะครับผมก็แบบผมพูดทันไม่ทันจบเลยนะครับผมก็กำลังถ่ายลุงพลอยู่เลยแม่ แต่ก็ช่างมานะครับผมตอนนี้อันนี้คือเลนส์ 18-5 ติดกล้องเลนส์คิสของตัวนี้นะครับ 800D นะครับผมจะเปลี่ยนกลับให้ท่านผู้ชมได้เห็นตัวที่ติดอยู่กับ body นะครับผม ปึ๊บปั๊บนี่มาแล้วนะครับผมตัวนี้คือUSM นะครับ55 250 มมนะครับผมเป็น is usm นะครับผมเนื่องจากเมื่อกี้ได้ลองไปแล้วนะครับผมประสิทธิภาพก็ประมาณนี้นั่งภาพนิ่งและภาพถ่ายนะครับเฮ้ยมีคนมองผมอายกล้องนะครับผมไม่กล้าพูดเลยนะครับจบคลิปครับผม ยังเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับผมสำหรับใครสนใจนะครับอยากหาเลนส์ติดกล้องอยู่นะครับหรือว่าหากล้องอยู่นะครับผม เข้าไปในกลุ่ม อะไรวะกลุ่มกล้องมือสองนะครับ ผมกล้องมือสองราคาถูกนะครับผมของเมืองอุบลเลยทีเดียวเชียวนะครับผม แอดมินของกลุ่มกล้องมือสองคือคาสโนว่าน้อยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยาก กลัวถูกโกงก็ไปผ่านแอดได้นะครับผมค่าผ่านก็100 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นตัวกลางในการโอนเงินนะครับผมผู้ซื้อนะครับผมก็โอนเงินไปให้แอดนะครับแอดก็รับเอานะครับผมรับเงินพักเงินไว้นะครับผมของส่งถึงผมปุ๊บนี่อย่างเช่นตัวนี้ผมผ่านแอดนะครับทีนี้ส่งปุ๊บ ถ่ายลองใช้งานดูอะไรที่มันโอเคหน่อยก็ แอด โอนเลย ประมาณนี้นะครับผมแบบเป็นการจบเสร็จสิ้นในการซื้อขายนะครับผ่านแอดนะครับผมสำหรับใครที่เคยผ่านแอดแล้วนะครับผมไม่ต้องผ่านก็ได้นะครับทีหลังนะครับคนเดิมนะผมสังเกตเห็นทีหลังนะครับผม เจ้าของเขาเอาผ้าเทปมันมาเขียนตรงนี้ไว้นะครับผมเพื่อกันรอยนะครับแต่ว่ามันก็อินดี้แม่งก็อินดี้ดีนะครับผม คนขายนะครับคนขายเลนส์ตัวนี้นะครับ อย่าว่าผมนะครับผมพูดหยอกๆนะครับผมที่ผมพูดผ่านมาเมื่อกี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่มองข้ามไปนะครับผม เสียง การโฟกัสนะครับคือขาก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 ทุยนะครับผมไม่มีผลต่อไมค์นะครับผมไม่ได้เข้าเสียงไม่ดูดเข้านะครับผมเพราะว่าผมใช้ไมค์แยก ไมค์หัวกล้องนะครับเนี่ย แต่ว่าแบบไมค์ built-in เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับมันต้องเข้าเสียงมันต้องดูดเข้าแน่ๆเลยนะครับผมใครที่แบบมีปัญหาเรื่องการใช้เลนส์แล้วก็มีเสียงเข้าไปในคลิปนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมไมค์ shotgun ไมค์หัวกล้องนะครับติดเข้าไปเลยนะครับผม มันจะโอเคนะครับผมเสียงเนี่ยก็จะเข้าไปไม่เข้าไปรบกวนในคลิปเลยนะครับผมลองดูแล้วเมื่อกี้ผมมาเปิดดูคลิปตัวเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ใครสนใจผมจะทิ้งเครดิตไว้ตรงนี้นะครับผมเครดิตพี่แกนะครับผมเจ้าของคนที่ขายเลนส์ตัวนี้มาให้ผมนะครับผมซื้อจากแกนะครับราคา 1,850 บาทนะครับผมซื้อเลยนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมมันจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับแต่ผมรับได้นะครับ USMIS นะครับผมนี่ซื้อเลยนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม บางคนก็บอกว่าของเก่าเนี่ยมันจะแบบ นึกว่ามึงซื้อของใหม่มาที่แท้เป็นของมือสอง บักหูคีของมือสองมาซะ มือสองแล้วไงครับขอว่าภายในเนี่ยมันใช้ดีก็พอ นะขอแค่นั้นแหละ ไม่คิดอะไรมากนะครับผมอาจจะไม่สวยแต่ผมก็ช่างแม่งมันนะครับผมปะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV Channel YouTube ที่เต็มไปด้วยโกบัตเทิร์นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากด้วยนะครับ